สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้เราจะมาสาธิตการสร้างคำสั่งซื้อในระบบ Order Plus กันนะคะ เริ่มจากให้คุณเข้ามาที่ร้านค้าที่คุณสร้างบนระบบ แล้วเข้ามาในคำสั่งซื้อและเลือกสร้างคำสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้าคำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนแรกจะเป็นที่อยู่ของผู้จัดส่งและข้อมูลที่อยู่ผู้รับค่ะ ในส่วนเพิ่มที่อยู่อย่างง่ายนะคะ คุณสามารถคัดลอกที่อยู่ของลูกค้าในแชทและวางที่นี่ได้เลยค่ะ จากนั้นกดยืนยันเพื่อให้ระบบทำการแยกชื่อผู้รับ เบอร์โทร รายละเอียดที่อยู่ให้คุณเองค่ะ หรือหากลูกค้าเคยมีประวัติสั่งซื้อมาก่อน ก็สามารถกรอกเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้าแทนเพื่อลดเวลาการสร้างออเดอร์ได้เลยค่ะ แต่หากลูกค้ามีประวัติตีกลับพัสดุ ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาตามตัวอย่าง เพื่อให้คุณพิจารณาการสร้างออเดอร์ให้กับลูกค้าคนนี้ค่ะ ถัดมาเป็นช่องทางจัดส่ง ซึ่งคุณสามารถเลือกบริษัทขนส่งได้ตามที่คุณต้องการได้เลยค่ะ ส่วนถัดมาเป็นการชำระเงิน ทางระบบ Order Plus จะมีอยู่ สอง ช่องทางสำหรับการชำระเงินค่ะ คือการโอนเงินผ่านธนาคารและเก็บเงินปลายทางค่ะ ซึ่งโอนเงินผ่านธนาคาร คุณสามารถเปิดใช้งานฟีเจอร์ตรวจสอบสลิปได้เลยค่ะ เมื่อเปิดแล้วจะมีบัญชีที่คุณได้ทำการเพิ่มกับระบบแสดงขึ้นมา จากนั้นให้คุณอัปโหลดสลิปโอนเงินของลูกค้าเข้ามาในระบบได้เลยค่ะ แต่หากลูกค้าเลือกเก็บเงินปลายทาง ก็ให้เลือกแบบเก็บเงินปลายทางได้เลยค่ะ ซึ่งทุกออเดอร์บนระบบคุณจะสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส คำสั่งซื้อถึงลูกค้า เพื่ออัปเดตสถานะพัสดุได้ค่ะ ต่อมาเป็นข้อมูลช่องทางการติดต่อ ตรงนี้คุณสามารถเลือกช่องทางการขายสำหรับคำสั่งซื้อที่มาจากที่ต่างๆได้ค่ะ ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้จะจัดอันดับช่องทางการขายที่หน้าแดชบอร์ด และหากคุณต้องการเลือกช่องทางการขายผ่าน Facebook คุณสามารถเลือกเพจที่คุณได้เชื่อมต่อ และชื่อของลูกค้าในเพจนั้นๆได้ค่ะ เมื่อย้ายคำสั่งซื้อเสร็จแล้ว ระบบจะส่งข้อความลิงก์สรุปยอดส่งให้ทางช่องแชทของลูกค้าอัตโนมัติค่ะ ต่อมาเป็นส่วนของรายการสินค้า ตรงนี้คุณสามารถเลือกที่จะไม่เปิดรายการสินค้าและกรอกราคาสินค้า ค่าส่ง ส่วนลด และกดสร้างออเดอร์เพื่อความรวดเร็วได้เลยค่ะ แต่หากลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าที่มีสต็อกสินค้าบนระบบแล้ว คุณสามารถกดเปิดและกดเลือกสินค้า เพื่อเลือกสินค้าแบบทั่วไปหรือสินค้าแบบจัดเซตตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ และกรอกข้อมูลค่าส่ง ส่วนลด และกดสร้างออเดอร์ได้เลยค่ะ ในส่วนของหมายเหตุ ประเภทภาษี หรือเพิ่มขนาดกล่องและน้ำหนัก คุณสามารถเลือกได้ว่าจะกรอกส่วนนี้หรือไม่กรอกก็ได้ค่ะ แต่หากออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่คุณเคยสร้างไปแล้ว และยังไม่ได้ทำการจัดส่ง ก็จะมีแจ้งเตือนข้อมูลออเดอร์ซ้ำ ถ้าคุณต้องการสร้างออเดอร์ต่อไป ให้คุณกดยืนยันสร้างออเดอร์ซ้ำอีกครั้งได้เลยค่ะ เมื่อทำการสร้างออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ และเข้ามาหน้าถัดไป คุณจะเห็นหน้ารายละเอียดคำสั่งซื้อของคุณค่ะ หากคุณต้องการแก้ไขข้อมูล สามารถเลื่อนลงมาข้างล่าง และกดแก้ไข เพื่อทำการกลับไปแก้ไขข้อมูล หรือหากคุณต้องการยกเลิกออเดอร์ ก็เลือกกดที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ แต่หากข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้ว คุณก็สามารถกดย้ายสถานะออเดอร์ ไปอยู่ในสถานะคำสั่งซื้อรอดำเนินการ เพื่อพิมพ์ใบปะหน้าและสร้างเลขพัสดุให้กับคำสั่งซื้อของคุณค่ะ จากนั้นให้คุณคัดลอกลิงก์สรุปยอด นำส่งเข้าแชทลูกค้าได้เลยค่ะ แต่หากคุณต้องการย้ายสถานะออเดอร์ทีละมากๆ สามารถเข้าไปย้ายได้ที่คำสั่งซื้อทั้งหมด และจัดการออเดอร์ในขั้นตอนถัดไปได้เลยค่ะ สำหรับใครที่สงสัยว่าคำสั่งซื้อรอดำเนินการ กลับเตรียมตัวจัดส่งมีความแตกต่างกันอย่างไร คำตอบคือคำสั่งซื้อรอดำเนินการ จะเป็นสถานะสำหรับเตรียมออเดอร์และแพ็คพัสดุ พร้อมพิมพ์ใบปะหน้าหรือพิมพ์ใบกำกับภาษีเรียบร้อยแล้ว ส่วนสถานะเตรียมตัวจัดส่งจะเป็นสถานะสำหรับพัสดุที่แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมส่งมอบให้กับขนส่ง และป้องกันการพิมพ์ใบปะหน้าซ้ำหากมีออเดอร์ใหม่เข้ามานั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการสร้างคำสั่งซื้อ หากลูกค้าท่านใดยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับฟีเจอร์นี้ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook Page Order Plus หรือ LINE Official at orderplus dot me ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ